But for now, she's out. And a quick ball over. Yeah, fast swing, number six, Onuma.
ก็สำหรับการเป็นเจ้าภาพ VNL เนี่ยนะครับที่ทาง มีข่าวว่าทาง FIVB จะ ไม่ให้ทางรัสเซียเป็นเจ้าภาพเนี่ย ความจริงถ้าพูดถึงศักยภาพนะครับเราก็สามารถที่จะเป็น เจ้าภาพจัดการแข่งขันได้นะครับ แต่ข้อจำกัดของเราในขณะนี้ก็คือ มีผลต่อเนื่องมาจาก WADA นะครับที่ห้ามเรา จัดการแข่งขันเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้กำหนดไว้ในแผน ก็เลยทำให้เราไม่ได้เสนอ ของบประมาณไปยังกกทและก็กองทุนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ในถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ย แล้วเราก็ต้องใช้เงินมากอยู่พอสมควรเนี่ย คิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องที่ลำบากนะครับยกเว้น ทาง นโยบายนะครับทาง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือทางกองทุนหรือทางการกีฬาเห็นว่า มันเป็นแมตช์ที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็จะเรียก ศรัทธาหรือว่า ศักดิ์ศรีของประเทศเรากลับคืนมาโดยเร็วเนี่ย หรือให้นักกีฬาเราหรือแฟนวอลเลย์บอลนะครับชาวไทยแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยได้มีโอกาสดูนะครับ การแข่งขันระดับโลก เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ากรณีอย่างนั้นเนี่ยโดยความพร้อมของสมาคมเนี่ยเราก็พร้อมที่จะจัดได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ด้วยช่วงช่วงเวลาสั้นๆนะครับเราก็เห็นใจ นะครับในส่วนของผู้ที่จะต้องดูจัดสรรเรื่องงบประมาณนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าพูดถึงความพร้อมเรา ก็มีความพร้อมนะครับที่จะจัดได้
ทาง FIVB ได้มีการติดต่อมาบ้างไหมคะ
ก็ทราบว่าจะมีการประชุมกันเร็วๆนี้นะครับก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันนะครับก็จะมี กรรมการ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB เนี่ยซึ่งทางโค้ชออสกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็เป็นกรรมการเป็นบอร์ดอยู่นะครับก็จะร่วมประชุมด้วยนะครับก็คงจะได้หารือกันในที่ประชุมนะครับ เราก็มอบเป็นนโยบายกับโค้ชออสไปแล้วว่า ถ้าเขาถามศักยภาพความพร้อมเรา นะครับเราก็ถ้าพูดถึงสมาคมเราก็มีความพร้อมอย่างที่ได้เรียนไปแต่ว่าก็ต้องขอกลับมาหารือกับ ทาง นโยบายหรือทางผู้ที่รับผิดชอบ เรื่องของงบประมาณนะครับว่าจะสามารถช่วยสนับสนุนได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่มันเป็นการ การจัดการแข่งขันที่ไม่อยู่ในแผนที่ที่กำหนดไว้เนี่ยมันสามารถจะทำได้มากน้อยขนาดไหนครับ